พอไล่มาแล้ว ไล่เข้ามาตัว ไล่เออมันตกความขึ้นแล้ว แดดแดด
กันหน้าดูนะพี่เออไปเลี้ยงฝั่งลูกก่อนนะเลี้ยงแล้วไป ไม่พอพวกมันกินนะพี่นาย
อ๋อเนี่ย
กัดกันตายข้างนึงแล้วเนี่ยพวกเนี้ย เอาไม่เอาไม่เอาเลย
โอ้
ไอ้พวกป่ายางไม่ต้องกินเลยรอในพวกป้าพวกนี้แยกหมด เบียด
แล้วก็อยากอยาก
ของเจ๊เองเที่ยงหมด
ก็อยากเลย
รู้สึกว่าไอ้กีตาโดนคนจริงมันเงียบเลย
โดนชนนั่นแหละ
กล้านะเออถ้าไปใส่ตรงตรงนั้นมามามาไอ้พวกนี้มันก็กลัวเพื่อนมา มานี่นะก็
เราเราไม่ได้ลูกเราแต่ไป
แม่น้องอ้อน
บ้าน
เฮ้ย
ทำงานทำงาน
อาร์ตอาร์ตนี่มาอาร์ต
คนงานมาจ้างเอาทันทีไม่ได้จ้างมาเลี้ยงหมาดีอะไร
ไอ้อันนี้ไอ้เมื่อมานี่มาไอ้เมื่อ
เราคิดดู
อันนี้มาเมื่อมามา
เห็นไหมอะไรที่ไม่รอดเลยเรา เราไม่ เออเราไม่กล้าแหละแล้วเรียกเราก็ไปดู ไม่เคยตรงนั้น
ตรงนั้นรถเยอะ
รถเยอะจะตายบ้านน้องไงหรอก็ว่า
เออหากิน
บอกว่าเออ ศึกษาได้ไหมให้คนที่ซาเล้งช่วยขึ้นไปอุ้ยคนนั้นใช้ได้ยังไง
เอาเอาไอ้หมามาที่นะ
เมาก็เมาเลย
เออ ในแป๊ะลอยยองงามสิลอยท่อนเขียนได้ออก
ไม่พอ
คือว่าเรา มาเลี้ยงหมาเราไม่ใช่มาทำเอากำไรกับหมา เราทำไม
ผู้ชาย
ใจมันร่วงเนา
แห้งหมดแล้วใช่ไหม
ในบางทีเดี๋ยวน้ำมาตรงนั้นกว่าจะเข้ามาตรงนี้ตายเหมือนกันนะถ้ามารถเครื่องไม่เป็นไรรถเข้ามาตรงนี้ถ้าอย่างนั้นตายเลย
เอาไหมนะ ไม่
ทีไม่เคยสนใจใครเลยว่าเออเออเออถ้าว่าเออปรึกษาไหนนะ
เหลือไม่ไหว ตามมา ไอ้สองน้อง
ขี่นาเพิ่งหนีปรึกษา
พวกนั้นมันนอนนั่งเบียดเบียดเบียดเนี่ยนี่
มาทุกหมา เออเออนาย
นั่งเบียดเบียดมันเปียกหมดเลย
จะ เออหมาตรงนี้สบายนะ
ไอ้ผู้ชายไปออกมาทางน้องอยู่ในนกก็ยังเปียกเลยพวกนี้สะบัดมั่ง